ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล วันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ห้ามพลาด ทาง Porsche ประเทศไทยนะครับเขากำลังจะจัดงานสำหรับแฟนๆ Porsche โดยเฉพาะนั่นก็คืองาน Raceborn Open House and Family Day ในวันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ ถ้าท่านผู้ชมผ่านมาที่ถนนพัฒนาการจะเห็นศูนย์บริการที่บอกได้เลยว่าสวยมากๆ เพราะตรงนี้เขาคือ Destination Porsche Center ทุกอย่างเป็นไปตาม CI ของ Porsche AG เวลา Porsche เขาเข้าไปสู่ DNA ของรถแข่งแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าดีไซน์อมตะ ยังไม่เคยเห็นรถ Porsche ตัวไหนที่บอกว่าตกยุคและไม่สวยนะโหดูงามมากไทคานตัวนี้สีนี้สวยและที่สำคัญนะครับลดสูงสุดที่ 1 ล้านบาท เข้ามาชม เข้ามาดูเข้ามาเลือกรถยนต์ Porsche ที่คุณหลงรัก สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมปฐมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ Porsche Center พัฒนาการนะเพราะในวันนี้ต้องยอมรับครับว่าประชากรของ Porsche เนี่ยมีมากมาย แฟนๆ Porsche มีมากมาย และในวันนี้นะครับ Porsche ประเทศไทยเองนะครับมีการปรับตัวและพัฒนาไปไม่น้อย Porsche Center เนี่ยได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เป็นศูนย์กลางของไลฟ์สไตล์และการขาย Porsche ในประเทศไทยและวันนี้ครับ Porsche Center พัฒนาการได้ปรับปรุงตัวเอง พัฒนาโชว์รูมศูนย์บริการใหม่หมด เป็นไปตาม CI ของ Porsche AG ในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมผ่านมาที่ถนนพัฒนาการจะเห็น CI จะเห็นโชว์รูมศูนย์บริการที่บอกได้เลยว่าสวยมากๆ เพราะตรงนี้เขาคือ Destination Porsche Center ทุกอย่างเป็นไปตาม CI ของ Porsche AG ศูนย์บริการก็ขยับขยายแล้วนะ หลายๆ คนเคยบ่นว่าศูนย์บริการของ Porsche เนี่ยมีปัญหารอคิวนาน แต่ในวันนี้เขารับทราบปัญหาทุกอย่างและเร่งพัฒนาทุกอย่างเช่นเดียวกัน ที่ Porsche Center พัฒนาการนะครับได้ปรับปรุงศูนย์บริการและโชว์รูมให้มีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น ให้ดูแลลูกค้าได้ดีมากขึ้น ศูนย์บริการเนี่ยเขามีถึง 18 ช่องซ่อมในวันนี้ ถ้าใครจองคิวมารอคิวไม่นานอีกต่อไปแล้ว ก็ต้องปรบมือให้เขานะ เขาเร่งพัฒนาเขารับฟังปัญหาของแฟนๆชาว Porsche ทั่วประเทศอยู่แล้วว่าเฮ้ยบริการหลังการขายเขามีปัญหา เขาก็เร่งพัฒนาศูนย์ Porsche Center ทุกแห่งนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Porsche Center บางนา Porsche Center ที่พัทยาทุกอย่างถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้ได้มาตรฐานที่ดีที่สุดเพื่อดูแลลูกค้าให้ได้มากที่สุด และในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับทาง Porsche ประเทศไทยนะครับเขากำลังจะจัดงานสำหรับแฟนๆ Porsche โดยเฉพาะนั่นก็คืองาน Raceborn Open House and Family Day ในวันที่ 18 ถึง 19 ตุลาคมนี้ แฟนๆ Porsche ครอบครัว Porsche ทุกท่านนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเจ้ารถคันนี้นะครับนี่คือเจ้า Porsche นะครับ Mobil 1 GT1 นะหนึ่งใน DNA ของ Porsche เขาที่เข้าแข่งการแข่งขันในระดับโลกดูสิ สวยไหมโคตรสวยเลยมีที่พัฒนาการนะ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ Porsche Center พัฒนาการนะครับ มีรถคันนี้มาโชว์จอดอยู่ใกล้ ๆ แบบนี้นี่ครับ นี่เป็น GTS นะ ดูดีไซน์ของเขาดูโอ้ดูสวยอะนะพอมันเป็น Mobil 1 GT1 แล้วมัน โอ้ยโดนใจโดนใจท่านผู้ชมสามารถมาชมได้นะครับ สามารถที่จะพาครอบครัวเข้ามาเที่ยวเล่นที่นี่ได้เลย นี่เป็นคันแรกของเขานะ และไม่ได้มีแค่รถในตระกูลรถแข่งที่เป็น DNA ของ Porsche เท่านั้นนะเขายังมีแคมเปญพิเศษด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าแคมเปญพิเศษเขามีอะไร แต่ตอนนี้เราขอ walk around ดูที่โชว์รูมเขาก่อนนี่ 718 นี่ดูดูตัว Cayman 718 ตัวนี้ก็ถูกตั้งโชว์แบบนี้นะครับ เนี่ยศูนย์เขาดูมีเรื่องราวของความเป็น Porsche เยอะขึ้น หน้าจอทุกอย่างเนี่ยถูกเซตตามมาตรฐาน CI 718 Spider นี่ตัวเปิดประทุนจอดแบบให้ชมแบบใกล้ชิดแบบนี้ได้เลยนะโอ้ดูเกียร์มาดูเกียร์ดูเกียร์เขานะครับ ดูเบาะเบอะและเจ้าตัวนี้ก็อยู่ในงาน Raceborn Open House ด้วย นี่สีนี้สวยงามไหม นี่คือ Taycan 99X Formula E นะโหดูดิแข่ง Formula E ด้วย รถไฟฟ้ารถไฟฟ้านะ ดูดีไซน์เนี่ยเราได้เห็นชัดๆ เราได้เห็นใกล้ๆ ความเป็น DNA ของเขาที่พัฒนาการนี้นะจ๊ะ และยี่อยู่ด้านข้างนี้อีกหนึ่งคันที่เขามาโชว์ในการ Raceborn นี้นะ Cayenne Dakar Rothmans นี่โอ้โหตัวแข่งตัวเต็มทั้งนั้นเลยเนี่ยแข่ง Dakar ไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้ยน่าอิจฉาวันที่ 18 19 นะครับ เข้ามาชมกันได้เลย และนี่นะครับคือเจ้า Cayenne Dakar Rothmans นะ โอ้โห ดู <laughs> โอ้โหเจ๋งดีเว้ยเจ๋งดีเว้ยโอ้โหภายในทุกอย่างเนียบกริบนะครับ ราคาค่าตัวเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับ แต่นี่เป็นตัวแต่งตัวแข่งของเขานะนี่ตามสไตล์นะมีbutton ตรงนี้นะครับ ในการปรับโหมดการขับตามสไตล์ Porsche เขาเดี๋ยวในโอกาสหน้าเราจะพาเจ้า Porsche จะเป็นรุ่นไหนไปลองขับกันนะครับ ให้แฟนๆ ได้เห็นว่าเอ๊ะ ในวันนี้เนี่ย Porsche ประเทศไทยเขาปรับปรุงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับในศูนย์บริการต่างๆของเขาเป็นอย่างไร แต่ในวันนี้เนี่ยวันที่ 18-19 เนี่ยเขามีงานนะครับ ก็คืองาน Raceborn Open House and Family Day ป่ะนี่เราเข้ามาดูเจ้าตัว Cayenne นะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Formula E เขาดีกว่า นี่ครับดูเส้นสาย สวยเนาะเวลา Porsche เขาเข้าไปสู่ DNA ของรถแข่งแล้วเนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าดีไซน์อมตะ ยังไม่เคยเห็นรถ Porsche ตัวไหนที่บอกว่าตกยุคและไม่สวยนะ สวยทุกรุ่นเนี่ยอันเนี้ยดีไซน์เขาดี นี่เดี๋ยวไปดูเจ้าตัว Formula E เมื่อกี้ นี่ได้กุญแจเข้ามาละนะครับ โอ้ยเปรี้ยวใจดูสีสันนี่มานี่จะดูออกแอบดิบๆนิดนึงนะครับ แต่สวยงามนะ ดู โอ้โหนะครับ อยากมาอยู่ใกล้ๆ ได้สัมผัสกับรถแบบนี้เหมือนผมมาที่พัฒนาการได้เลยนะครับ Porsche Center พัฒนาการเข้ามาดูกันนะครับเนี่ยตัว Taycan เนี่ยพวงมาลัยมันจะดูกระชับมือมาก มันจะออกมาเป็นสปอร์ตนะครับตัวนี้ โอ้โหดีเว้ยหลังคานะครับ Panoramic Glass Roof นะ งานเนียบทุกตัวนะครับนะนี่ตัวนี้ก็ 911 Carrera S โอ้โห นี่ก็ตำนานของเขาอีกตัวนึงก็ 13 ล้านกว่าบาทนะอันนี้เป็น Approve นะครับ เป็นตัว Approve ก็คือตัวมือ 2โหมีให้ดูด้วยแล้วนั่น 911 โอ้โห ตัวนี้นี่ 22 ล้านนะฮะ 911 Turbo ดูเจ๋งนะ 911 Turbo นี่ก็เป็นรถในตำนานรถในสิ่งที่เขาเรียกว่าคอ Porsche ถ้ามีความสามารถต้องอยู่ในโรงรถคุณแน่นอน 911 Turbo ก็ว้าว ใช้คำเดียวว่า ว้าว เกียร์เกินเป็นเกียร์ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ และด้านท้ายนี่คือดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ โอ้โห ไฟเจ๋งมาก เดี๋ยวไปดูเจ้าตัว Mobil 1 GT1 ดีกว่า เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูข้างใน เดี๋ยวพาแฟนๆเข้าไปดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูภายในของเจ้า Mobil 1 GT1 นี่มาแล้วมาแล้วนี่เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไง เจ๋งนะโอ้ยเนียบกริบนะครับ Mobil 1 GT1 โอ้สวยว่ะ และนอกจากการที่มีรถในสไตล์ DNA ของ Porsche เขาแล้วนะครับ เขายังมีแคมเปญพิเศษในงานด้วยนะ โอ้โหรวมๆรถกันไป 1 ล้านบาท เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างครับ นี่ครับ เขียวแบบนี้เจ้า Taycan นี่8ล้าน5มาชมได้ด้วยตัวเองเลยนะโหดู งามมาก Taycan ตัวนี้สีนี้สวย โอ้สวยสวยจริงนะ แล้วเจอนี่เข้าไป Macan ตัวเล็กเขาก็มีโชว์ให้แฟนๆได้เห็นด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมไม่น้อย และมาที่ Porsche Center พัฒนาการนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกว่า CI เขาเป๊ะแล้ว เขามีห้อง fitting ด้วยเนี่ยสำหรับลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่า ตัดสินใจซื้อแล้วมาดู fitting นะครับมาดู fitting กันว่าเฮ้ยคุณอยากได้หนังแบบไหนคุณจะ stitching อย่างไร นี่มีให้ครบนะครับ หนังนี่มีเลือกได้นะ นี่เห็นนะ Porsche Exclusive Manufacturer ก็คือคุณเลือกได้หมดนะครับเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ พรมนะครับ กุญแจ ซองกุญแจ สีของรถ ลายของเบาะ stitching ต่างๆ คุณจะเลือกแบบไหน มาครบตามมาตรฐานเขา เจ๋งเว้ย มาดีมาดีนี่ดูสิ โอ้โห นี่ตัว dashboard นะครับ ตัวข้างประตู นะแล้วนี่ Panamera นี่อันนี้คุณสามารถที่จะเซตได้เลยนี่ Panamera 4S ตัวแบชต่างๆ เจ๋งเว้ย และกิจกรรมไฮไลท์ในงานนะครับ นอกจากท่านผู้ชมจะมาสัมผัสกับ Porsche อย่างใกล้ชิดแล้ว ท่านผู้ชมสามารถที่จะครับทดลองขับรถยนต์ Porsche ร่วมกับนักแข่งของ AAS ด้วยนะ เขามีรอบให้ตลอดทั้งวันเลยนะ ถ้ามาที่สาขาพัฒนาการนะครับ คุณจะได้ขับเจ้า 911 นะครับ กับคุณมิกกี้คณิตกันนสูตรนะ หรือถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ คุณก็จะได้ขับกับคุณภูมินะครับ Porsche Pro Team ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะ มีเป็นรอบๆ รอบละ 40 นาที 5911 ลองขับ 911 ได้ขับร่วมกับคุณมิกกี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ คุณก็จะได้ขับกับคุณภูมินะครับ ซึ่งเป็นนักแข่งทั้งคู่มือเทพๆด้วยโอกาสหายากมากๆนะครับ กิจกรรมนี้โคตรชอบโคตรเฉียบเลย น่าเสียดายผมไม่อยู่ ถ้าอยู่ผมจะมันลองขับร่วมกับคุณมิกกี้แล้วก็คุณภูมิก็สักหน่อยหูยครั้งหนึ่งในชีวิตนะ แต่ถ้าคุณไปสาขาอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบางนาหรือว่าพัทยาเขาก็มีกิจกรรมนี้เช่นเดียวกัน แต่ผู้ที่มาสอนเราผู้ที่มาขับร่วมกับเราก็จะเป็นคนที่ผ่าน certify ของ Porsche เช่นเดียวกัน อันนี้ก็มือเทพๆทั้งนั้น และสิทธิพิเศษนะครับในงานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับโหโคตรน่าสนใจนะเขาจะมีข้อเสนอพิเศษสำหรับ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่เจ้าตัว Taycan นะครับรับข้อเสนอพิเศษนะครับมูลค่ารวมสูงสุด 1 ล้านบาทนะได้ล้อ T-Equip นะครับขนาด 21 นิ้วลาย RS Spider Design นะพร้อมฟิล์มกรองแสง Midas หรือ Avery Dennison นะครับมีอุปกรณ์ชาร์จ Porsche Mobile Charger Connect ให้ด้วยประกันภัยชั้น 1 นาน 2 ปีนะแล้วก็มีประกันคุณภาพรถยนต์ Porsche Approved Warranty เพิ่มอีก 2 ปีก็รวมเป็น 4 ปี อันนั้นสำหรับเจ้าตัว Taycan เนี่ยรวมแล้วมูลค่าสูงสุดถึง 1 ล้านบาทนะ และสำหรับ Macan รับข้อเสนอสูงสุดรวมประมาณ 600,000 บาทแน่นอนครับ คุณได้ล้อ 22 นิ้วลาย RS Spider Design นะครับ ฟิล์มกรองแสง Midas หรือ Avery Dennison เหมือนกัน มีอุปกรณ์ชาร์จ Porsche Mobile Charger Connect เหมือนกัน และได้ประกันคุณภาพรถยนต์ Porsche Approved Warranty เพิ่มอีก 2 ปี รวมเป็น 4 ปี และสำหรับรุ่น Panamera นะ รับข้อเสนอสูงสุด 280,000 บาทนะครับ ตั้งแต่ฟิล์มกรองแสงนะครับ อุปกรณ์ชาร์จ แล้วก็ประกันคุณภาพรถยนต์ Porsche Approved Warranty เพิ่มอีก 2 ปีเหมือนกัน และถ้าเป็นคาเยนนะครับรุ่นก่อนปรับโฉมนะ ได้ข้อเสนอพิเศษนะครับ รวมๆแล้ว 220,000นะครับ ก็คือได้ฟิล์มกรองแสงไปด้วยนะครับของ Midas นะครับ แล้วก็ประกันคุณภาพรถยนต์ Porsche Approved Warranty เพิ่ม 2 ปี 4 รุ่นนี้นะสำหรับลูกค้าที่จองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมได้แคมเปญนี้เลยสำหรับ 4 รุ่นนี้ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้จองในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับและรับรถตั้งแต่วันที่ 16 กันยาถึง 31 ธันวาคมนะครับท่านผู้ชมครับได้รับสิทธิ์ลุ้นร่วมเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อร่วมกิจกรรมขับรถสุดเร้าใจที่ Porsche Experience Center Tokyo ทั้งหมด 3 รางวัลนะ รางวัลละ 1 คู่ก็คือ 2 ท่านนั่นเอง รวมมูลค่ารางวัลแล้วเนี่ย 500,000 บาท โอ้โห รางวัลนี้น่าสนใจมาก ๆ นะ ที่เราจะได้ไปที่ Porsche Experience Center Tokyo เนี่ยนะครับ เพราะว่าจะได้เข้ากิจกรรมการขับรถ Porsche ในสนามแข่งแบบส่วนตัวกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เขามาปรับปรุงเทคนิคการขับขี่ของคุณเนี่ยให้เนียนมากขึ้น ให้ละเอียดมากขึ้น ให้เก่งมากขึ้น ซึ่งแฟน ๆ ที่จองรถ Porsche และรับรถนะครับใน 4 รุ่นที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ รวมถึงแฟน ๆ ที่จองรถและรับรถตั้งแต่วันที่ 12 กันยาจนถึง 31 ธันวาคมเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลที่จะไป Porsche Experience Center Tokyo ทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมลุ้นรางวัลที่จะไปที่โตเกียวนี้ด้วย เจ๋งมาก ถ้าอยู่ในงานนะครับวันที่ 18 19 นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้แน่นอน 4 รุ่นนั้นมีส่วนลดสูงสุด 1 ล้านบาทนะครับ แต่ถ้าใครที่จองหลังจากนั้นไปลุ้นกันไปเที่ยวโตเกียวไปร่วมกับกิจกรรมที่ Porsche Center Experience ที่โตเกียวครับ เจ๋งมาก ๆ เดี๋ยวเราไปดูศูนย์บริการเขาหน่อยดีกว่า เขาบอกว่า 18 ช่องซ่อม เจ๋งแค่ไหนมีห้องรับรถด้วย รับรองลูกค้าด้วยไปครับ อันนี้ครับ ห้องส่งมอบรถของเขาครับ เฮ้ย ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยแหมเปิดข้างนะจ้าสไลด์ออกมา ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ออกรถที่ Porsche Center พัฒนาการ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตาม CI หมดนะครับ เป็นตาม CI ของ Porsche AG หมดนะครับเนี่ยเก้าอี้นี่เขาก็สั่งมาหมดนะ โอ้โห เท่าไรเท่าไร ให้ลูกค้าเนี่ยได้รับประสบการณ์ของ Porsche จริง ๆ นะครับ ตาม CI เขาเลย เบาะนี่ก็ไม่ถูกแล้วนะ นี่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 ครับ ตัวนี้ Cayenne S นี่ก็ติดฟิล์ม Avery Dennison นะครับ นี่ โอ้ย สวยเว้ย และอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ด้านบนนี้เป็นศูนย์บริการนะ 18 ช่องซ่อม ให้บริการ Porsche ทุกรุ่นทุกแบบอยู่แล้วนะครับ นัดเข้ามาล่วงหน้าเพื่อให้การบริการของคุณเนี่ยดีที่สุดเร็วที่สุด และใช้เวลากับรถให้คุ้มค่ามากที่สุดชั้นบน เดี๋ยวดูภาพประกอบได้เลยนะครับว่าเขามีระเบียบอย่างไรตามมาตรฐานที่ Porsche AG กำหนดมาครับ และอย่างที่บอกครับเป็นวัน Family Day ด้วยนะครับ แฟน ๆ ท่านใดมาเข้ามาที่บาร์นี้ได้นะครับ เครื่องดื่มมีมาให้ดูแล Hot Coffee มาครบชากาแฟมาครบโซดาก็มีด้วย และยังมีบริการของว่างให้คุณด้วย ถ้ามาตั้งแต่ 8 โมงถึง 11 โมงทูน่าแซนด์วิชแฮมชีสแซนด์วิชแต่ถ้ามา 11 โมงถึงบ่าย 2 อาหารหนัก ๆ มาเต็มเลยสปาเกตตี้เพียบยาคินิคุหน้า หมูยาคินิคุหน้า เนื้อ โอ้ยข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูมาครบไม่ต้องห่วง มาที่นี่กินอิ่มนอนหลับและ ในงานนะครับวันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ accessory ทุกอย่างที่คุณเห็นด้านข้างเรานี้ ลดให้อีก 25%และรองเท้ามีที่สาขาพัฒนาการแห่งเดียวนะจ๊ะ สาขาอื่นไม่มีนะจ๊ะ Porsche Center พัฒนาการเท่านั้นได้รองเท้านี้มาให้แฟนๆได้เลือกด้วยกระเป๋าเดินทาง ของบริกด้วยเป็น Porsche Design เนี่ยคิดว่าโดนสักหนึ่งตัวและเสื้อผ้าหน้าผมมาครบลด 25% Accessory ใครอยากได้อย่างไร มาชมกันได้เลยครับ ติดไม้ติดมือกลับบ้านได้แน่ ๆ เลยครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ รายละเอียดของงาน Raceborn Open House and Family Day วันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ห้ามพลาด ถ้าใครใกล้ที่ไหนนะครับ โชว์รูมศูนย์บริการ Porsche Center ทั่วประเทศรอดูแลคุณอยู่ แต่ที่เราอยู่ตอนนี้คือ Porsche Center ที่พัฒนาการคุณจะได้เห็น DNA ของ Porsche ทั้ง 3 รุ่นที่เราพาให้แฟนๆ ได้รับชมไปแล้ว และที่สำคัญนะครับแคมเปญที่เขาให้มาเด่นมากๆ ลดสูงสุดที่ 1 ล้านบาท เข้ามาชม เข้ามาดู เข้ามาเลือกรถยนต์ Porsche ที่คุณหลงรัก และในงานวันที่ 18-19 นี้ไม่ได้มาแค่ตัวคุณเองได้นะครับ Family Day เขาบอกแล้วครอบครัวพาครอบครัวมาได้ เพราะตอนนี้ Porsche Center ทุกแห่งถูกพัฒนา CI ออกมาแล้วว่าให้เป็นศูนย์กลางของรถในการขายให้เป็นศูนย์กลางของไลฟ์สไตล์ในการดูแลลูกค้าทุกท่าน คุณเอารถเข้าศูนย์ คุณสามารถที่จะนั่งรอได้ที่ Porsche Center ทุกสาขาทุกแห่งได้อย่างสบายใจการดูแลดุจญาติมิตรแน่นอนวันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ถ้าใครว่างนัดจองคิวมาได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะขับรถกับนักแข่ง ถ้าคุณอยากจะพัฒนาปรับปรุงฝีมือของคุณ ให้เขาแนะนำให้เขาบอกซิว่าเราขับเป็นอย่างไร จองล่วงหน้ามาเป็นรอบๆรอบละ 40 นาทีตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็น ถ้าคุณมาที่ Porsche Center พัฒนาการคุณได้เจอกับนักแข่ง คุณได้นั่งรถกับนักแข่ง แต่ถ้าคุณไปที่บางนาและพัทยา คุณก็จะได้พบกับทีม Certified Instructor ซึ่งผ่านการอบรมของ Porsche AG มาเหมือนกัน แต่ถ้าที่พัฒนาการถ้าที่ดอนเมืองเจอกันนักแข่งทีม AAS อันนั้นน่ะสะเดวแน่นอนครับ มาครับท่านผู้ชมครับวันที่ 18-19 นี้ ถ้าใครว่างมาเจอกันที่ Porsche Center ทุกสาขาทั่วประเทศ คุณได้แคมเปญดีๆแน่นอน คุณได้เจอประสบการณ์ดีๆ แน่นอนและพบกันในวันนั้นครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ autolifethailand.tv และอย่าลืมมาในงาน Raceborn Open House and Family Day วันที่ 18-19 ตุลาคมนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ